สวัสดีค่ะร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์วันนี้ค่ะสัญจรออกนอกสถานที่ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีพี่จอนครับสวัสดีครับ
ได้รับเกียรติจากพี่จอห์นไรเดอร์ด้วยนะคะวันนี้ค่ะเข้ารับการติดตั้งนะคะมาติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ตัว
สวัสดีครับผม
4 in 1 50 วัตต์จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์นะคะ
พี่จอน Tmax คันนี้นะครับผมแล้วก็อนุ
ใช่ค่ะ
CF ติดเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะครับผมก็สเต็ปอย่างเช่นเคยนะครับพี่จอนได้เรียกมาให้บริการถึงที่นะครับผมก็ขอบคุณพี่จอนมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปตั้งไฟข้างหน้ากันนะครับได้ครับผมตั้งไฟกันได้ครับครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ โอเค ค่ะ เอาละค่ะอันนี้ก็เรามาตั้งไฟบนท้องถนนการใช้งานจริงนะคะว่าเวลาติดตั้งไฟสปอตไลท์เนี่ยเราตั้งไฟยังไงไม่ให้แยงตาผู้ร่วมทางนะคะเราติดตั้งไฟสปอตไลท์เนี่ยเพื่อจะเสริมความปลอดภัยเวลาขับขี่บนท้องถนนจริงๆนะคะนี่ค่ะพี่ขวัญกำลังตั้งให้นะคะ โอ้ดูลำแสงสิ
โอ้โห
<laughs> นี
เดี๋ยว่จอนลองพักครับพี่จอนพัก นี้ไฟสูงนะครับผมไม่พักขวางทางได้นะครับ
ค่ะ
ก็เปิดไฟเนี้ยมันจะเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่งครับพี่จอนมันจะเคลียร์ทางมากๆครับพี่ตัวนี้สว่างมากครับบอกเลย
ใช่ค่ะ นะคะ เอาละค่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ไม่ว่าจะรถรุ่นไหน CC ไหนจัดให้ค่ะขวัญมอเตอร์ซาวด์ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ